อันเนี้ยมันเป็นเกมท้ายรายการครับ
อ่า
แล้วผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ผมอยากเล่นเกมเนี้ยกับคุณวิรุตม์ที่สุดเลยอะ
อืม
ที่สุดเลยอะเพราะว่าประเด็นก็คือว่าเรารู้จักคุณวิรุตม์ในแง่ของการทำงานคุณวิรุตม์แล้วก็สิ่งที่คุณวิรุตม์ส่งเสียงมาตลอด
อืม
แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าคำถาม5คำถามเหล่านี้มันจะทำให้เห็นตัวคุณวิรุตม์ใน part อื่นด้วย
อืม
ในอีกมุมหนึ่งในอีกมุมหนึ่งในอีกมิติหนึ่ง
ในอีกมุมหนึ่ง ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับช่วงนี้เนี่ยนะครับเราถามแขกรับเชิญของ
อ่า
อืม
เราทุกท่านเลย
อืม
ครับ
ชาวเน็ตของเราทุกคนเลยที่มารายการของเรา
อืม
คำถามเดียวกันด้วย
ตั้งแต่คนแรกนะ
ฮะ
อ่าเหรอฮะ
ครับตั้งแต่ชาวเน็ตคนแรกจนถึงคุณวิรุตม์เนี่ยเราถามตลอดเลย
ครับ ใช่
แล้วเป็นคำถามเดียวกันด้วย
ถูกต้อง
อืม
คำถามเดียวกันด้วยนะครับก็เลยแม่วันนี้ไม่ถามก็ไม่ได้ครับเดี๋ยว
ไม่หาไม่ได้ฮะ
มันจะขัดกับสิ่งที่เราทำกันเป็นประจำแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะรอคอยกันอยู่ด้วย
ครับผม
อืม
นะครับนะฮะช่วงนี้คือช่วงอะไรฮะคุณปาล์ม
ถามไวตอบไวครับ
อืมอ๋อเหรออ๋อ
ลองดูนะฮะคำถามที่1ครับคุณวิรุตม์ครับอะไรที่คุณวิรุตม์เด็กๆคิดว่าเท่แล้วโตมาก็มารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นเท่เลยนี่หว่า
นะครับ ครับ อืม
อืมนึกไม่ออก
อืม
ตอนเด็กๆกระเท่ผมเป็นคนเฉยๆนะไม่ได้
อืม
อ่า
มีความรู้สึกเรื่องเท่อะไรต่าง
อืม
โอเค
อืมหรือ
ไม่ได้เด็กก็ไม่ได้คิดว่าอะไรเท่เป็นพิเศษ
ๆไม่มีอะไรเท่
มีอะไรแบบเจ๋งๆไหมครับแล้วแบบโตขึ้นมาโอ๊ยใช้แล้วหรือเจอแล้วหรือแบบอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลย
อืมไม่มีอ่ะไม่มี
อืม ไม่มี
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 ใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอเคโอเคได้
โอเคเฉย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 
เฉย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 
เฉยๆเฉยๆเฉยๆโอเค
เฉยเฉย คำถามที่สองครับอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
<laughs>
ดาราหรือนักร้องที่เคยตกหลุมรักตอนเด็กๆครับ
เออ
อืมรักเขาเพราะเป็นดาราเนี่ยเหรอ
ครับ
หรือว่าแบบเหมือนปลื้มหรือประทับใจอะไรเงี้ย
ก็
อ่า
ไม่มีเช่นเดียวกัน
ไม่มีเหมือนกันเอาอะโอ้โห
จริงเหรอ
ไม่มี
เอาละฮะ
นักร้องก็ไม่มีเหรอ
นักร้อง
ไม่มีไม่มี
นัก
ศิลปิน ดารานักแสดงไม่มีนะฮะ
ผม ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
ดาราเมืองนอกก็ได้นะ
ไม่มี
ไม่มี
ถ้า
ไม่มี
โอ้โห
ตอบเร็วๆเนี่ยไม่มี
โอ้ครับโอเคโอเค
ตอบเร็วๆไม่มีงั้นถ้ามีเมื่อไหร่ส่งเข้ามาในไลน์ก็ได้
เออ คือหมายว่าถ้ามัน impress อยู่ในสมองนะมันต้องนึกออกเลย
ครับ
อ่า
โอเคมันต้องปิ๊งขึ้นมาสิ
อันนี้นึกไม่ออกก็แสดงว่าต้องพยายามคิดคิดคิดอ่ะอาจจะ
อืม
อ่า
มีนิดๆหน่อยๆนิยมชมชอบเขา
อ่า อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
ไม่มีไม่มี
โอเค
ไปต่อคำถามที่3ครับอันนี้น่าจะมีภาพยนตร์เรื่องโปรดครับ
อ่า
ถ้าเป็นเรื่องโปรด
อ่า
สปาร์ตาคัส
ออสปาร์ทัสโอ้โหแม่
อ๋อสปาร์ตาคัส อ่า
ชอบแบบว่าเป็นแนวนี้ด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่า
สปาร์ตาคัสแนวนี้ผมว่ามันโอ้สะท้อน
อ่า
ความกล้าหาญ
โอ้โห
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแถมได้ไหม
ครับได้ฮะ
แถมได้
เรื่อง Master and Commander
Master
Master and Commander
Russell Crowe ที่อยู่บนเรือป่ะฮะโอเค
ใช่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 
อ๋อ
Russell Crowe
อืม
นะที่เป็นเรือรบอังกฤษ
อ่
อ่า
เขาไป
า
นั่นแหละต้องไปดูใครที่ไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูเหมือนกันชอบครับชอบเรื่อง
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเผื่อคนจะดู
นี้สนุก
เชิญฮะ
อะไรอ่ะ ไอ้ นาซีอ่ะของ อืมไม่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 
สปิลเบิร์กป่ะฮะ อันไหนฮะ
โทษทีผม
อืม
โทษทีนึกไม่ออกนึกว่าเชื่อว่า
แต่
ที่แบรดพิตต์เล่นมาฮะ Inglourious Bastard นะครับ
เออไม่ใช่ Schindler List ใช่ไหม
จิราริก็น่าไม่มี
เอออืม
ที่แผนสังหารนาซีอ่ะแผนสังหารฮิตเลอร์ชื่ออะไรนะสังหาร
อ๋อ Valkyrie ป่ะฮะ
วาคิรีวาคิรี
Valkyrie
เอา Valkyrie
วาคิรีวาคิรี
Valkyrie
อา
วาคิรี
Valkyrie เออ
วาคิรี
Valkyrie ที่ทอมครูซเล่นนะ
ทอมครูซ
ทอมครูซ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 
อา
แม่เห็นไหม
เห็นใช่ไหมเห็นในภาพเนี้ย
ดูครับดูฮะ
เห็น
ดูนะ
ดูฮะที่แบบว่า
ดูฮะ
โอ้ประทับใจประทับใจ
ตาบอดข้างหนึ่ง
ใช่
เป็นความกล้าหาญ
ครับผม
ใช่
กล้าหาญ
นี่แหละ
ครับผม
สามเรื่องเนี่ย
โอเค 3 เรื่องนะครับผม
โอ้โหแนะนำ 3เรื่องนี้นะเออครับ
วา
มีส
ผม
คิรี
ปาร์ตาคัส
ครับ
มี Master and Commander
ภา ษาอังกฤษภาษาไทยชื่ออะไรนะทราบไหมนึกออกไหม ว่า
น่าจะแผนสังหารนาซีหรือว่าอันเนี้ยเออครับผม Valkyrie นะครับ
แผนสังหารนาซี วาคิรีวาคิรี ปฏิบัติการวาคิรีนึกออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่นะครับโอ้โห
อ๋อเดี๋ยวค่อยดูกัน
เฮ้ยเรื่องนี้สนุกเรื่องนี้สนุกเรื่องนี้เออนะครับ
<laughs> สนุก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  โอเคครับข้อที่4ครับอะไรที่คุณวิรุตม์อยากเก่งกว่านี้ครับ
อืม
อยากเก่งกว่า
มีอะไรในชีวิตไหมที่แบบบอกตัวเองได้ว่าฉันอยากเก่งเรื่องนี้กว่านี้
อืม
ก็ไม่ละพอละ
อืม
พอแล้วเก่งเท่านี้เก่งเท่านี้พอแล้ว
โอเคแล้วโอเคแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
happy แล้วตอนนี้ครับผมที่เป็นอยู่เนี่ย
<laughs> ใช่ใช่
happy แล้ว
ความจริงทำอะไรมาก็
เออ
เยอะนะความจริงอ่ะเห็นผมพูดอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ฮะ
ลึกๆก็เอฟเฟกต์พอสมควรนะ
อืมครับผม
ครับเข้าใจครับ
ในทาง
อืม
เข้าใจครับ
ความคิดอ่ะ
อืมอืมครับผมนะฮะ
<laughs> ชอบอะ
<laughs> พอแล้วไง
อะไรที่อยากเก่งกว่านี้ไม่พอแล้ว
เอออันนี้โอเคแล้วเออ
พอแล้ว คือ มันไม่ได้เป็นคำตอบที่แปลว่าฉันมัน perfect ประเสริฐยอดเยี่ยมนะแต่หมายถึงว่าก็เท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันพอแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม ก็โอเคแล้วอ่ะเออเออครับผม นะฮะ
เดี๋ยวใครมาถามผมคำถามนี้ผมตอบแบบนี้บ้าง
เออ
แต่ทุกคนอาจจะไม่มองผมเป็นคุณวิรุตม์
เออ
ทุกคนจะบอกว่ามึงคืออะไรมึง <laughs> มึงแน่มาจากไหน มีอะไรไหมครับที่ปาล์มอยากจะเก่งกว่านี้ไม่ครับผม
เออ
perfect
ไม่ perfect
อันนี้พอแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
และ
และคำถามที่5ครับ
ครับ
รู้สึกอย่างไรกับการทำรัฐประหารครับ
รู้สึกอย่างไร
ครับ
ก็ มันไม่ควรจะมี
ครับ
นะฮะไม่ควรจะมี
ฮะ
มานานแล้วนะ
อืม
การรัฐประหารเนี่ยก็คือการประหารรัฐนะ
อืม
ฮะ ครับ
นะฮะ ในมันไม่ควรจะมีละยุคโลกยุคปัจจุบันเนี่ยผมก็ทราบประเทศอะไรมันยังมีอยู่บ้าง
อืมอืม
อืม
นะฮะ
ครับ
อย่างอเมริกาเขาวุ่นขนาดเข้าไปกันในตะพงตะพาเขายังไม่ทำเลย
อืมอืม
ก็ไม่มี
ไม่มี
ฝรั่งเศสที่ยก
ตอนนี้
เพราะโครงสร้างนะฮะแล้วก็มันมีบางกลุ่มบางคนก็ยังนิยมชมชอบอยู่นะ
ตัวอย่างไปอืม ครับ
ฮะ
ฮะ ประเทศเราเนี่ย
ครับ
นะที่สำคัญเนี่ยนะครับ เราต้องให้ประชาชนเนี่ยนะฮะมีความตื่นตัวแล้วก็มีความรู้สึกว่า ถูกละเมิด
ฮะ
อืม
นะอย่าไปยอมรับแม้มันจะดูดีบางทีมันดีเพราะว่ามันดูฉับไวมันนู่นมันนี่แต่ระยะยาวมันไม่ดีแน่นอน
อืม ครับ
อืม
คุณจะเสียสิทธิและเสรีภาพ
อืม
นะฮะพวกทำรัฐประหารเนี่ยนะเขาจะไม่รู้คุณค่าของสิทธิและเสรีภาพหรอก
อืม
จนกระทั่งเขาพ้นอำนาจไปเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความเป็นประชาธิปไตยและกฎหมาย
อืมอืม
<laughs>
เขาจะถวิลหา ถูกไหมฮะ
ครับ
ชัดเจนฮะชัดเจนฮะ
ตอนใช้อำนาจเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับ
อืมอืม
วันที่หมดอำนาจนั่นแหละอยากจะมีการคุ้มครองทางกฎหมาย
ครับผมทันทีเลยทันทีเลยครับมันมักจะมาโดยอัตโนมัติใช่ไหมไอ้ความรู้สึกแบบนี้
อัตโนมัติ ใช่
ครับผม โอเคครับแหมวันนี้
จบแล้ว
รู้สึกว่า
ไม่เห็น
ลงตัว
ไม่เห็นอะไรเลย
นะฮะ
ห้าคำถามไม่
อะไรฮะ
นี่
เห็นจ้าบอะไรเลย
นี่
เขียนใหม่เลย เขียนใหม่เลย
ก็ให้ทำยังไง
เออ
ก็แบบว่าก็คุณวิรุตม์บอกว่าอันนี้มันก็เฉยๆไม่มีแต่ผมว่าไอ้เรื่องหนังอ่ะ
อุ๊ย ได้แค่ เออ
หนังเนี่ยคือใช่เลย
อ่า หนังใช่ไหมคุณจร
ใช่เลย
หนังใช่หนังใช่
นะคุณจร
Spartacus Master ผมประทับใจที่คุณวิรุตม์พูดถึง Master and Commander นะเพราะหนังเรื่องนี้ผมไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงแต่ผมมาชอบมาก
เออ
อ่า
เออ
ผมรู้สึกว่ามันดีมากอ่ะ
ใช่
มันดีมากแต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงหรือว่า
ไม่พูด
พอไปเล่าให้หลายๆคนฟังหลายคนก็นึกไม่ออกไม่เคยดูซึ่งผมดีใจที่ได้ยิน
ฮะ
อืม
อ่า
จากคุณวิรุตม์บอกว่า
ใกล้เคียงเลยมาใกล้เคียงคุณจรเลยมาสาม
ชอบใช่
เคียงจอนชอบแบบ
เรื่องเนี่ย
แล้วพอพูดว่า
นี้
Valkyrie ปุ๊บเราก็เฮ้ย
วาคิลลี่เออ
โอ้คุณ
เหมือนกัน
เราก็แบบ ดีใจครับดีใจครับ
แต่ผมส่วนตัวผมชอบคำตอบข้อ4มากสุดจริง คำตอบที่บอกว่าพอแล้วไม่มีอะไรแล้ว
<laughs> พอแล้ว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 
อยากเก่งอะไรกว่านี้ไหมครับไม่มีพอแล้ว
นี่ไงคือตัวอย่างของคนที่แบบว่าพอแล้ว
เออ พอแล้วพออยู่พอต่อ
<laughs> อย่าไปเทียบกับคนนั้นได้ไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออเออ
นะครับนะฮะ
เออ
เอาละครับคุณผู้ชมนี่กำลังจะ3ชั่วโมงแล้วครับ
เอาครับผม
โอ้โ
กำลังจะ3
ครับผม
ห
ชั่วโมงแล้วนะครับวัน
ฮะ
เออเออเออ
นี้คือ ขอบพระคุณคุณวิรุตม์มาก
อ๋อครับครับครับ
มากเลยนะครับที่
งานเลี้ยงต้องเลิกลานะ
ครับผม
งั้นต้องเลิกลา
คือปกติเราโฟนอินกันก็ได้คุยกันในระดับหนึ่งนะครับใช่แต่ว่าพอได้มาพูดคุยกันในสตูดิโอแบบนี้คือรู้สึกแบบดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้
อ๋อไม่มันไม่มัน อ๋อ ยินดียินดี
ครับผม
ขอบพระคุณจริงๆครับแล้วก็
ไม่เข็ดนะไม่เข็ดนะ
ฮะ
ไม่เข็ดเลยฮะ
ไม่เลยครับแล้วหวังว่าถ้ามีโอกาสเราจะ
ไม่เข็ดเลยฮะ
มาอีกมาอีก
ได้คุยกันอีกครับผมอยากจะขอเรียนเชิญอีกนะ
ครับผม
ใช่
ครับผม
ครับ
ใช่ใช่บอกเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นแหละ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบพระคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุ
<laughs> ครับ
ขอบคุณครับ
ณนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
นะครับ
นะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คุณออลลี่บอกว่าวันนี้เอาเรื่องมากเนี่ยครับนะฮะ
ใช่
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเลยนะครับก็คุณออลลี่นี่แหละบอกว่าไม่ดูจอห์นวิกแล้วดูรายการนี้เนี่ยแหละ
ใช่ คุณสมศรีบอกว่า3ชั่วโมงแล้วแต่อยากดูและอยากฟังต่ออีกค่ะ
นะครับ ฮะ
โอ้โหเห
แหม
นะครับ
รอ
ครับผม
นะฮะแล้วก็หนูชอบรายการวันนี้มากค่ะนี่
อืม
ฮะ
คุณชิลลี่บอกมานะครับนะฮะ
อืมอืมอืม
คุณวิรุตบอกว่า <laughs> ผมพอแล้วครับไม่ใช่ผมหยุดแล้วครับ นะครับแหมถามว่า ผมหยุดแล้วท่านละหยุดหรือยัง <laughs> ไม่ใช่นะฮะวันนี้สุดยอดจริงๆครับอีกหนึ่งเทปทรงคุณค่า
ครับผม
นะครับผมนะแล้วก็คุณจูนก็บอกว่าสนุกมากค่ะคุณธนาโนบอกว่าไม่เข็ดนะ
อืม เอาสนุกเลยฮะ
อ่า
ครับคุณแมนด้าบอกว่าฟังสนุกมากนะครับสุดจริงวันนี้ขอบคุณคุณวิรุตนะครับ
อืม
ดีใจมากครับที่คุณวิรุตมานะครับ
อืม
นะฮะเอาละครับวันนี้เข้มข้นมากๆแล้วก็ดูท่าทางแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องขอรบกวนคุณวิรุตอีกในอนาคตนะ
ใช่ครับ
อืม
ครับวันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ยินดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณสวัสดีทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับ
นะฮะ